ครับสวัสดีครับ กลับมาเก็บเห็ดน้ำกันอีกคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ มาอีกแล้วครับ เริ่มด้วยเห็ดละโงกเหลืองครับ สามดอกแรกครับ ต่อด้วยเห็ดละโงกขาวครับ สองไข่ครับ ไข่หนึ่งอยู่ข้างกับตาพี่ครับ อันนี้อยู่ ข้างขอนไม้ครับ ออกจากไข่แล้วดอกนี้ มามาครับ มาพายกับตาเก็บเห็ดน้ำกันตะเสาอีกเด้อครับ นี่เงาเพกสิครับ มาเด้อมาการเห็ดน้ำกันครับ อีกสองไข่ครับ นี่ นี่ พี่ครับตรงนี้ ที่ดอกนี้ออกจากไข่แล้วครับ มาให้กำลังใจกันครับสิเห็นอีกบ่ อยากได้เป็นหมู่แล้วครับ นี่ซึบลึบอยู่เนาะเป็นตาสะออนครับ เห็นอีกแล้วครับ ได้สี่ไข่ครับมองนี้ พอดีงามครับ อีกสองไข่ครับอีกเรื่องนี้ <laughs> ติดมีดขึ้นมาเลยตัวนี้ มองละสองละสามอยู่ครับ หนึ่งดอกครับ แต่อะไรที่ออกจากไข่มันอยู่ผู้เดียวเนาะครับ บ่มีหมู่มาตั้งอยู่นำเด้งามๆเลยครับ เห็นอีกแล้วครับ มาเบิ่งเห็ดนาแลครับ จุ่มมีสามอยู่ครับงามอยู่เด้ โอ้พี่ เจอพี่กระแมนครับ เดี๋ยวมาให้เบิ่ง ได้สี่ดอกครับมึงนี้ ใส่ตาได้เลยครับ อัปเดตกระตาน้ำครับ ได้อีกแล้วครับ กำลังสีแจ้งครับโอ้ย ฟ้าสลัวสลัวสีแจ้งแล้ว ไม่มีอีกครับ มาย่างเก็บเห็ดน้ำกันเด้อครับ เห็นไว้แล้วนะ อยู่ข้างกระตากระแม่ครับ พี่พี่พี่ตามมาครับ กับแกนี่ครับใน เงาเพกสิครับ แต่กล้องเปิดยาให้เลยเด้อ อีกสองครับ ดี ได้แล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับ อยู่รุ่นอยู่ให้กำลังใจผมเด้อครับเป็นกำลังใจนะครับ ไปย่างหาเห็ดนำกันครับสิพยายามหาเห็ดงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ไปไป ย่างขึ้นโน่นหุ่นแล้วครับ นี่ครับ มีธรรมชาติเบิ่งเอา <laughs> เกาะเยกกอันนี้ครับ นี่ นี่ นี่แมงคามครับ มันกินกกอันนี้ครับ บ่รู้ว่าซื้ออย่างเนาะอันนี้คือ มันสิมากินอยู่ประจำครับอยู่กกนี้แมงคามเริ่มมีแล้วครับแต่แมงคามก็มีแล้วครับเห็นเนี่ยตัวสองตัวนะครับ ไปหาเห็ดอีกครับ แจ้งแล้วมื้อนี้คือทรงเป็น บ่ปานใดครับแต่กะพอได้อยู่ เดี๋ยวสิพยายามเด้อครับ พยายามหาเห็ดงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะไป ให้กำลังใจกันครับ ย่างกันดีครับ ดีครับยังหลงเหลืออยู่ครับ ไข่ เหลือให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตัวนี่อู้ เห็นละงูกเหลืองไหมนี่ไข่ใหญ่แท้ ดีสีเหลืองเลยครับนี่ โอ้ขันออกจากไข่ใหญ่ได้นี่ ไปกับ เห็ดละโงกขาวครับ กับเห็ดละโงกขาวอยู่นี่ นี่ หาอีกครับ หาอีกหาอีก เห็นอีกแล้วครับ นี่งามตัวนี้ เอ๊ะแจ้งมาเริ่มแล้วครับเริ่มมานแล้ว ทำงานเด้อเลยได้ สแกนหาเห็ดเด้อ นี่ เห็นอีกทีด้วยครับ โอ้ ฟังเสียงครับฟังเสียง นี่ ไข่ปักใหญ่เลย พี่ครับ หาไว้ให้แล้วเรียบร้อยเลยครับ <laughs> นี่นะ กับยุงเงาอันนี้ครับ เงาเงายังก็กุกติ้วครับอันนี้ เพิ่นเอาแล้วครับข้างๆแต่ยังอยู่ตรงนี้ เห็ดไปเห็ดมันเนาะ ยังเป็นไข่ขึ้นใหม่ๆอยู่ครับ นี่ อันนี้ก็เห็ดผมอีกคือกันอันนี้ อืมเนี่ย พกอีกเขานะ ทานี่เด้อ ปกไว้ครับ กับอยู่พี่ครับ ใช่หรอเห็นไหม มาขอซะกินคือ อันนี้ก็ยังครับ ไป เสตาอัปเดตในกระตาเอา พอขึ้นตาแหน่น้อยแล้ว เด้ ยังเด้ครับ ได้เติมกันครับ ได้เห็ดของเขามากครับ ทั้งขาวเหลืองๆเลย ดี เป็นหกเห็ดละโงกขาวนะครับ อยู่กันใกล้กันเลย สองดอกครับ หาอีกครับ ได้เห็ดตะไคร้ด้วยครับอันนี้ ว้าว ดอกน้อยพกไว้ก่อน พกไว้อีกครับ งามๆเลยครับ มีดอกนี้ครับ สามดอกครับเห็ดตะไคร้พ่นนี่ เดี๋ยวไป เห็ดละโงกก็เห็นครับดอกหนึ่งครับ มองละดอกสองดอกตื้มกันไปเนาะ เริ่มลาแล้วบ่มือนี้เดี๋ยว ยังพอได้อยู่ครับ
ใส่เห็นอีกแล้วบ่อ้าย
เด้ครับ
โอ้
ลี่ครับลี่ สาม สี่โอ้ นี่แหละคำแม่นเฮ็ดเฮาแต่สินั่ง คอมอถ่ายนี่แหละครับ เด้ ว้าว ดีนะป่า เด้ ไปเบิ่งทางล่างนี่พาพี่น้องเพิ่นลงไปเบิ่งนี่ นี่แหละย่างลงไปนี่ อยู่ทางใต้สามครับ สามเลยดิอีหลีดิ พาเพิ่นมาซองเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ
อ๋อ อีหลีตัวนี้
<laughs> อีหลีเนาะ หลีทำถ่าเลยตัวนี้ เด็ก งามเลยครับ ได เพิ่นย่างกายไปนี่แต่ก็เสียไปแล้วครับ อืมคุณน่ะ <laughs> อยากสู้ไหม โอ้บัดสีย่างเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆที่จงไว้ให้ อยู่ข้างๆกัน ยัง อีกแล้วอันนี้ เพิ่นมาย่างเข้ามาบ่เนาะ สามสี่ไข่เป็นตัวนี้ สิพาเบิ่งอันนี้ครับ เห็ดดอกนี้ตากล้องก็ยังพันเห็นเลยครับลอยไปจอบเบิ่งแล้วของยานี่
ใช่
มาเบิ่ง ใช่ล่ะ
เฮ็ดอีหยัง
<laughs> ตากล้องก็ยังพันเห็นเลยครับ เช
โอ่้ ว้าว
งามเลยครับ ฟังเสียงครับ สะใจดีแม่ ครับไปไป อยู่ให้กำลังใจครับ คันมากกะฝากน้ำเด้อครับมาคลิปเก็บเห็ดมือนี้วะเนาะครับมือนี้มาเก็บเห็ดคือเก่าครับคันมากะกดไลค์ให้นะครับ กดแชร์ให้นำครับ <laughs> คันมักอีหลีกะกดติดตามให้พร้อมครับ อย่าลืมเด้อกดติดตามครับกดติดตาม <laughs> ว้าว โอ้เป็นแปลนไหมครับ อยู่เป็นแปลนไหม ดอกไฟแดงใดครับเนี่ย เนี่ยงามๆเลย อ่าอยู่โพ้นเป็นแปลนเลยครับ ขอหอมไม่ชื่นใจนะ อืมนี่ งามครับแท้ มา ว้าดครับ ไม่เห็นตะไคร้บ่ละนี่ แม่นบ่ครับ ดอกใหญ่เลยครับ แต่ว่าบ่หอมเลย ต้องเอาไปถามยายพ้นเลยเอาเนาะเนี่ยดอกเพิ่นบ่ใหญ่นึงครับ เอาไปถามยายพ้นเบิ่งเนาะว่าแม่นบ่อันนี้ก็ความรู้ครับถามจากพ่อจากแม่แล้วเนาะ แม่อะไรเจ้าของบ่ฮู้จังซี่แหละครับผมก็บ่ได้ฮู้เบิดซุเฮ็ด เอาไปถามมันเบิ่ง แต่ว่าทรงดอกใหญ่ไหมครับก็เลยเอาไปหาอีกครับ แค่ได้เฮ็ดตะไคร้ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว งามๆเลยครับ อ่า กับอีกใครนึงครับ ตื่นกันครับ มา หาอีกครับ เด้ครับ อยู่ข้างๆกันครับ ครับนี่ก็อวยกลับมาเถียงแล้วครับ มื้อนี้ยายพ้นเราหนึ่งเห็ดไว้ครับ กี่ปั่นข้าวจีกินข้าวเช้าว่าซั่น
อืม นี่ปั่นข้าวจี่ปั้นหนึ่ง
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเห็ดแล้ว ว้าดเนี่ย อันนี้พ่อนี่หนึ่งมันบ่แม่
บ่ บ่นึ่ง
งามครับ
อันนี้นึ่งแล้วเห็ดตะไคร้มีแต่จูมมันเดะนี่
กับอันนี้เห็ดตะไคร้ครับ
นึ่งไว้
เด้ เด้ โอ้แต่เห็ด
นึ่งไว้ถ้ากินยามเดือนสามเดือนสี่พู้น
แต่เห็ดตะไคร้ล้วนๆตัวนี้ ไม่ได้ไปป่าเดียวกันเนาะไปไปคนละป่าคนละโคกครับ
อืม นึ่ง นึ่งสวดถาดได้ส่ำนี้ล่ะ
มันยุบลงเนาะ
อือ มันยุบลง มีแต่ดอกงามงามมื้อนี้
มาบ่ทันเพิ่นหนึ่งแล้วก่อน
อืม
ไปจังไดกะมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บน้ำยาพ่นครับ
ปั้นข้าวจี่ <chuckles>
แล้วแต่ถือมื้อใดไปไปป่าเดียวกันเนาะคันมาพร้อมกันเพราะว่า
อืม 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 อืม
ยายพ่นนอนอยู่นาครับทางนี้อยู่บ้าน
อืม นอนอยู่ทุ่งพี้
ไปคันมื้อใดเราออกก่อนกับบ่ทันเราก็ไปคนละโคกจังซี่นะคันทันคันก็จัง
เอ้า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณพี่คุณน้อง ให้อยู่ดีสำบายซุผู้คุคนเด้อ สวัสดีจ้า
ครับมื้อหน้าเราจั่งไปเก็บเห็ดนำกันอีกเนาะ
อืม อืม มื้อ มื้อหน้า สิพาไปเก็บเห็ดคือเก่านั่นล่ะ
คันมาทันก็จั่งสิได้ไปโคกนำกันจั่งสิเบิ่งยายพลเก็บเห็ดครับ
อืม กับแพนด้า